อ่าพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พามาลงตะข่ายไว้ครับ ลงไว้ช่วงกลางวัน นี่ครับลงเสร็จก็ ถ่ายให้ดูครับโอ้พี่น้องมีดึงมีดึง ยะ ลงเสร็จปุ๊บมีดึงเลยเหรอ ก็คลิปก่อนหน้านี้ผมใส่ตอนกลางคืนเนาะ นี่ผมเลยว่ามันดักดูตอนกลางวันครับช่วงน้ำขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นจากฝนตกครับขึ้นมาประมาณศอกหนึ่ง ก็ ลองดักดูครับกลางคืนปลามันติดแล้วตายเน่าครับปลาอะไรดึงก็แบบโอ้ ว้าวปลาสูดครับ ปลาสูดตัวหนึ่ง เห็นดึงคลิกๆอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง นะครับไปดูสิ แบบนี้พอลุ้นอยู่ครับพอลุ้นอยู่ ก็จะดักกลางวันสัก สามสี่ชั่วโมงแล้วค่อยมาดูพี่น้อง ถ้าปลามันติดก็จะได้สดไม่ตาย ใส่ไว้ข้ามคืน ปลาตายเบิด แต่ก็ได้ปลาร้าครับแม่บอกพอดีเลยทำปลาร้า เห็นดึงตืดๆปลาอะไรตรงนี้ โอ้ปลาสูดีแล้วครับ อ๋อพี่น้อง คร่าวๆครับดักเสร็จสองตัวแล้ว รอลุ้นครับอีกสัก สามสี่ชั่วโมงครับ อ๋อสามสี่ชั่วโมงเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม นะ บรรยากาศตอนกลางวันครับ อ่าใหญ่เสียใหญ่เสียหาหน่อไม้ครับ วิถีชีวิตช่วงกลางวันพี่น้องหาหน่อไม้หานี่หานู่นอะไร ครับตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆเอาเดี๋ยวไปกู้มองกันครับผม ดักกลางวันดูจะเป็นยังไงผมดักประมาณ หกชั่วโมงครับ ไปดูกันครับผม โอ้ดูตะกร้าแกครับ ตะกร้าแกเหมือนจะได้เยอะนะ แกไม่รู้หรอกว่ามีคนแอบถ่าย แอบถ่ายตะกร้า นี่ครับหน่อไม้ป่านะครับป่าบ้านเรานี่แหละ เต็มตะกร้าเลยครับ ช่วงนี้คนหาเห็ดก็หาไปคน หาหน่อไม้ก็หาไปคนหาปลาก็หาไปเอา มาถึงที่เดิมแล้วครับ อุโมงค์ ป่าไผ่นี่ครับ แกหาแต่เนี่ยผมเมื่อเช้าผมเห็นเห็นอยู่แวบๆ ทางน้ำไหลครับ ปึ๊บ รอบเช้ากับรอบกลางวันคนละที่กันนะครับห่างกันนิดหน่อย เมื่อเช้าเราใส่ไปตรงขึ้นไปตรงนี้ ปีนี้เขาไม่ได้หว่านข้าวครับคิดว่า น้ำไหลมามันจะลงไปตรงนู้นครับน้ำมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่าง น้ำนะครับแม่น้ำระหว่างคลองอ่ะมีชั้นบนชั้นล่าง เนี่ยไหลตรงฝายมา ตรงฝายมาคิดว่าน่าจะได้ลงแหพี่น้อง ถ้าน้ำมาใหม่ๆนะเพราะ ทุกปีเขาจะหว่านข้าวหว่านอะไรกัน ปีนี้ไม่ได้หว่านก็ นี่ครับ ฝายน้ำล้นไหลเข้ามาทะลักออกมาด้านล่าง ครับน่าจะได้ไล่ปลากันอยู่ครับ เดี๋ยวนี้รกครับไม่ค่อยมีคนเข้ามาเท่าไหร่ครับรก เดินนี่กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวงู หรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืมมีทางนะครับเนี่ย การหากินมันช่างลำบากนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปรากฏว่ามอง มองยังอยู่ ฮะ ขอควายลงตรงนี้หรือเปล่าครับไม่รู้นะพี่น้อง หรือเขามาเกี่ยวหญ้าให้ควาย โอ้ไม่ใช่ควายลงไป เหยียบมองผมกระจายหมดแล้วมั้ง เอา จะมีปลาอยู่ไหมครับไม่ใช่เขา น้ำขุ่นๆโอ้พี่น้อง พี่น้องน่าจะโดนควายเหยียบ ใส่เอาควายมามัดตรงนี้ด้วยโอ้ เอา พาลงดูเลยครับอันดับแรกปลาสดๆไหมโอ้สดอยู่ครับผม นี่ครับยังดิ้นเดวเดวเดวอยู่นี่ เอา อย่างนี้สิครับปลาสด นี่นี่โอ้โอ้โอ้ สดสดโอ้ปลากระดีครับ ปลาสูบผมอยู่ไหม เริ่มมีตายบ้างแล้วครับนี่ แต่ตายประมาณนี้โอเคครับห้าหกชั่วโมง มา เอาปลาสูบหาย ปลาสูบหายพี่น้อง สงสัยโดนหลอยหรือเปล่าครับ ปลาสูบติดอยู่ตรงนี้เอง เอออะไรขาวๆ อะไรขาวๆด้านล่าง โอ้ปลาขาวสร้อยหัว ตัวใหญ่ครับหัวแข็ง ใสสวยโอ้ มีอะไรดิ้นกึกกึกกึกอยู่ข้างล่างครับ ยาปลาอีไทย ปลาอีไทยครับ อ๋อพี่น้องนี่แหละปลาสดๆมันต้องอย่างนี้ ทำไมตรงกลางไม่มีปลาเข้าเลย เอาคร่าวพอได้ต้มแล้วครับไอ้ยะไอ้ยะ นี่ครับ สดๆครับมันต้องอย่างนี้ของแซ่บเลยครับปลาขาว เอาดูกัน โอ้สาหร่าย สาหร่ายสไปรู โอ้โหปลาอีไทยใสสวยครับ นี่ครับอีไทยอีไทย ตกลงปลาสูตรผมหายสองตัวหายไปเลยครับ น่าจะมีแมว <laughs> แมวขโมย ไม่เป็นไรครับขโมยแต่ปลาไม่ว่ากันครับโอ้ยสดสด อย่าขโมยมองผมแล้วกัน นี่อะไรตรงนี้อะไร เมื่อกี้เอาเมื่อกี้ไหน เอาสะดุดนิดนึงครับพอดีการ์ดเต็ม การ์ดเต็มพี่น้อง จะหมดแล้วครับจะสุดแล้วครับเอ้ยสดสดต้องอย่างนี้ ปลาซิวน้อยติดแบบไหนนี่ โอ้ยเสียดายปลาสูตรผมสองตัวโอ้ปลาอะไรปลาอะไร ทีนี้ยังไม่เห็นปลาหลดนะครับยังไม่เห็นปลาหลด ปลาขาว โอ้ยโอ้โหหลุดหลุดอยู่ไหม นี่ครับ โอ้โห กระดี่สองตัว มาปลาอะไรครับเอ้าเจอปลาหมออีกแล้ว ปลาอะไรติดอยู่ข้างหลัง พันหญ้าอยู่ ปลาขาว วันนี้พายกมองแบบ ชิวครับ ปลาหมอพี่น้องของแซ่บอย่าหลุดนะ นี่ อุ้ยมันจะหลุดแล้ว ปลาหมอนาครับ ปื๊ดปลาหมอนา เอาเอาพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมจะยกก่อนครับผม เก็บขึ้นบ้านเลยครับเก็บเข้าบ้านเลยวันนี้พอได้ต้มอยู่ครับ เดี๋ยวผมไปตั้งกล้องไว้นู้นนะครับ เอา ถือว่าแก้มือสำเร็จครับผม ปลามีแต่สดๆทั้งนั้นเลยครับ ย่องหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า คร่าวๆสามสิบตัวครับ สามสิบตัวสดๆโดนแมวติดแมวไปสองตัวนะครับ น่าจะเยอะกว่านั้นแหละพูดถึงนะ <laughs> ก็มันติด ติดก่อนหน้านี้เนาะที่ผมถ่ายตั้งแต่หน้านี้เสร็จ ก็น่าจะโดนหลอยไปแล้วครับ นี่ครับเอาควายเอาอะไรมาผูก มันเกี่ยวหญ้าตรงนี้ให้กินเลยนี่รอยควายเดิน ก็เอา ถือว่าประสบผลสำเร็จพี่น้องนะกับการดักมองหาปลาสดๆกินข้าวทำกับข้าวนะเพราะว่า ผมดักรอบก่อนหน้านี้ตอนกลางคืนเนาะปลามันเกือบเน่าหมด ก็ได้เป็นปลาล้าไปทีนี้เราอยากได้ปลาสดๆเพราะว่าเห็นปลามันกำลังตื่นน้ำใหม่ได้ฝนมานะครับก็เลย คิดว่ามันน่าจะพอวิ่งช่วงกลางวันด้วย ก็ได้อย่างที่คาดไว้ครับผม ดักประมาณห้าชั่วโมงดักประมาณสี่โมง สี่โมงเช้าทีนี้ผมมากู้อยู่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ นะครับประมาณนี้ห้าหกชั่วโมงครับ อ่ะถือว่าประสบผลสำเร็จพี่น้องได้กับข้าวแซ่บๆยามเย็นแล้วครับอ้าวเดี๋ยว เราติดตามคลิปหน้านะครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับผมไปปลดปลา ไปต้มปลาครับวันนี้ได้ต้มปลาแน่นอนพี่น้องปลาสดๆครับผม